เวฟ สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือช่องพี่วาฬนะ
อะไร
แต่เรา
แล้ว
<laughs> พี่วาฬเป็นคนถือกล้องไง ก็เลยต้องเปิดแทน เปิดแทนก่อนนะอ่ะเปิดนะ
อะ คือ
อะไร เฮ้ย
เจ้าพี่วาฬนะ
เฮ้ย คุณนี่มันแสบจริงๆเฮ้ย
อ๋อสวัสดีครับน้องๆครับ มาพบกับช่องพี่วาฬนะแต่ไม่ใช่ช่องพี่เช้านะแต่พี่เช้า
เฮ้ย เออ
พี่วาฬให้พี่เช้ามาเปิดคลิป
เออ เออ เฮ้ย
พี่วาฬให้ไปเปิดคลิปนะครับผม
เนี่ยน้องเขาเบียนหัวแล้วนะเนี่ย
เออ แล้วผมก็ว่าตามพี่วาฬไปนะ
เอามามาพี่ชาร์ปเราเนี่ยเคยเล่นตู้คล้องวัวนะ
มา
ตู้ตบวัวจากคลิปของร้านนะนะ ร้านยกเลยนะ
ยกถัง
ยกถังเนาะ ตอนนี้ตู้พังแล้วนี่
เขาขาย
อ๋อเขาขายไปแล้วอ๋อ
ไปแล้ว
นึกว่าเขาแบบทำลายทิ้งไปแล้วโมโห
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ เรามาลองดูที่ว่าถ้าตู้คล้องวัวในห้างอ่ะ มันมีโอกาสที่จะเล่นได้ไหม
นะ
พี่ชาร์ปเนี่ย ได้เรียนจากปรมาจารย์ป๋าหมึกมานี่
ยังไม่ได้เรียน
ฮะ
ยังไม่ได้เรียน
ใครที่ไม่รู้จักป๋าหมึก คอมเมนต์มาว่าอยากรู้จักป๋าหมึก ป๋าหมึกเนี่ย ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้น
ฮะ ใช่ ในวงการคีบตุ๊กตาเลยนะทุกคน
โอ้โห ผมไม่เกี่ยว เอาเลยครับผมไม่เกี่ยวครับ
<laughs> ป๋าหมึกเดี๋ยวเราจะพาไปหาป๋าหมึกดีกว่าป๋าหมึกเนี่ยบ่นคิดถึงพวกเราละ
อ่า ได้
เออเพราะเรายืมตังค์แกมาไง
<laughs>
<laughs> เราสิ้นเดือนแล้วนี่เราก็ต้องคิดถึงเราดิเนาะ
ได้
อ่ะโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูพี่ชาร์ปอ่ะมาอ่ะล้วงตังค์ในกระเป๋าพี่วาฬก่อนอย่าล้วงผิดนะ
เนี่ยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอันนั้นไม่ใช่ อ่ะ แลกมานะพี่ชาร์ปนี่พี่ชาร์ปได้มาเยอะเลยนะเราไม่ spoil นะว่าได้มาจากอะไรแล้วกันอย่าโชว์เยอะเดี๋ยวเขารู้ เผื่อเผื่อคลิปมันยังไม่ออก
อ๋อ
นี่พี่ชาร์ปมาดู นี่ตุ๊กตาตัวใหญ่มากแล้วก็มีตัวเล็กอยู่ด้านข้างสามอันใช่ไหมแล้วก็มีตัวใหญ่สามตัวพี่ชาร์ป โอ้โหอะไร
ขัดไว้
ขัดรอบ
ถ้าขัดถ้าขัด
ฮะ
ถ้าขัด
ขัดอะไรขัดรอบเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้พูด
ขัดรอบอะไรเหรออ่ะพี่ชาร์ปนี่นี่เห็นไหมอันนี้นะหยอดครั้งละหนึ่งเหรียญใช่ไหม
ไม่ได้พูดนะ
เขาบอกว่าคล้องวัวให้ได้สี่ตัวรับสินค้าหนึ่งชิ้นชิ้นเล็กนี่นะใช่ไหม
อ่า
อ่าถ้าเกิดว่าห้าตัวล่ะพี่ชาร์ป
ห้าตัวไม่ได้หก
อ่า ห้าตัวยังไม่ได้นะต้องหกตัวถึงจะได้ตัวใหญ่นะพี่ชาร์ป่
ใช
เดี๋ยวให้พี่ชาร์ปเป็นคนสอนนะเพราะว่าพี่วาฬไม่เคยเล่นตู้คล้องวัวในห้างเลย
จอดทีเดียวเลยได้ไหม
เฮ้ยทีละเหรียญสิ
จอดทีเดียวเลย
เฮ้ยเอาออกจากถุงก่อนเขาบอกว่าหยอดครบได้ชัวร์นะทุกคนนี่เห็นไหมถ้าเราหยอดนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีเขียนเครดิตศูนย์ใช่ไหมนี่คือหยอดเหรียญใช่ป่ะ
ใช่
ราคาในตู้นะครับตุ๊กตาตัวนี้เท่าไหร่พี่ชาร์ปเนี่ย
เนี่ยเขียนอยู่เนี่ยข้างล่างไงเขียนอยู่เนี่ยเนี่ย
อ่า ถ้าเราหยอดครบ สองพัน มันได้ทันทีนะ
ได้
แต่ว่าเราต้องหยอดต่อเนื่องนะเพราะเครื่องนี้มันจะนับต่อเนื่องถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ก่อน สองพัน เราก็ลองเล่นให้ชนะเอาเองอ่ะพี่ชาร์ปมาดูดิเป็นยังไง
เล่น เขาไม่ให้หยอดอ่ะปิดอยู่อ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
มันปิด
อ๋อผิดผิดอ่านผิดผิดช่องผิดช่อง
อ๋อเหรอ
นี่ เอาละครับทุกคน เขาบอกว่าให้เรากดตัวปุ่มเขียวๆนะ อ่าวัว เอาละครับ มีวัวหกตัวครับทุกคน
ตีก่อน
อ่า เอาละครับ
ตึ๊ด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 
นี่ มันมีเวลานับถอยหลังนะสิบวินะพี่ชับดูเขาดิครับ
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
โอ้โห
ปล่อยเลย โอ้ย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 ใจเย็นด
มันทำเครดิตเราเสียหมดเลย
ี เออ
โอ้โหทุเรศจริงๆ เดี๋ยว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 คุณไม่ต้องตบเลยเหรอ
ตบแล้วตบแล้วเมื่อกี้
ตบแล้ว
เออตบไม่ให้เห็น
เอาละ โอ้โห เอาละครับทุกคน โอ้โหวัววิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ นี่ไง เอาละครับทุกคน โอ้โห นี่วัวหรือม้าเนี่ย
ว้าว ว้าวเนี่ยวันสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ยแหละ
จริงเหรอ
อ่า
อ่ะในเมื่อเขาเล่นเป็นแล้ว พี่วาฬอยากลองมั่งเชิญครับเชิญครับ อ่ะให้ตังตังไงตัง
อะไร ฮะ
ดู เอาตังไปหมดเลย โอเค
หยิบไปไม่หมดดิ
เอาอันเดียว
ผมจะถือกล้องยังไง
ทำไมชีวิตมันวุ่นวายจริง อ่ะ
ก็เริ่มกดก็เริ่มเลยไง
เริ่มเลยเหรอ
ใช่
มันมีเวลาสิบวินาทีนะทุกคน แม่ล้อหลอก พอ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 โชว์เบเบไป โชว์ให้เด็กมันดู อุ้ย
เออเออ
โอ้โห
อ๋อฮีฮ่า ฮีฮ่าฮีฮ่าไหม
ทำไมวัวสีมันยากอ่ะ
เอาเอาตัวสุดท้ายมันได้รางวัลแล้วไง
อ้าวคุณน่ะ
อะไร
คุณมั่งดิคนละตา พี่ช้างมีความมั่นใจในระดับไหน
ระดับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อันนี้คือเด็กเขาเล่นกันนะ วัวหนึ่งเนี่ย
เอาวันเนี้ย
โอ้โห
เข้าสีเขียว
เลือกไม่ต้องตบเลยเหรอไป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 
ตอบอ๋ออย่างเงี้ยนะ
ตบให้มันได้ feel หน่อยเออตบให้ได้ feel หน่อยอันนี้จะได้ feel ร้านจะได้ได้ feel หน่อย
เจ็บมือ
เอาลองดูลองดูลองดูตบ อะไร
อ้าว
เฮ้ยโอ้โห
มันได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องจบเลย อ๋อ
เฮ้ย
เฮีย
เอาละครับทุกคน
เป็นไง
เอาอีกเอาอีก
เขามองกันหมดแล้วน่ะ
จริงๆมันไม่ต้องกดก็ได้นะ
ก็ใช่ไง
เอามันอย่างเดียวไง
ใช่
โอ้โห
ทำไมไกลขนาดนั้นน่ะ วาย อะไรลุกทำไมลุกทำไม
หัวร้อนละ
เออไป
เฮ้ย
อ้าวไม่โดน
ตลกอ่ะตลกอ่ะ
เปล่าเปล่าครับ เดิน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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องกดอะไรเลย
เจิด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  โอ้โห เฮีย มาแล้วมาแล้ว โอ้
เพื่อเพื่ออะไร
นานไปหน่อย วินานไปหน่อย ไม่ได้คือกัน
เกียนนะมันเดิม เอาแล้วทุกคนจากแรกๆสนุกครับ
ตอนนี้อ่ะเปลี่ยน
ตอนนี้ สลดแล้วตอนนี้เริ่มสลดแล้ว
เออ สีฟ้ามั่ง
โอ้โห
สีเขียวมั่ง
มันมีสูตรไหมต้องเอาตัวไหนสีอะไรสีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี เลย
เฮ้ย
มามา
ขออีกตัวเดียว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้ไหมล่ะ
พี่วาฬขออีกเหรียญหนึ่งอีกคนละเหรียญนะ
อะไร
เออเดี๋ยวพี่วาฬเล่นกับพี่จ๊าคนละเหรียญ Here we go!
ไปดิ แหมเก่งตัวแรกเก่งเก่ง ตัวสอง อ่า
คิดว่าจะไม่ได้แล้วได้
อะไรอ่ะ เขามุงอะไรกัน
ไม่รู้ครับตรงนี้เขามุงอะไรกันนะ
อ๋อคีบอยู่คีบอยู่
ตอนนี้นะความหวังอยู่ที่พี่ชาร์ปแต่เพียงผู้เดียวครับทุกคน
ขาวขาวมั่ง
ตอนแรกพี่วาฬก็เปิดตัวอย่างดีดีเนาะ ทำไมมันยิ่งเล่นยิ่งเละพี่ชาร์ปเกมนี้เป็นเพราะอะไรยิ่งเล่นยิ่งเละ
ดี เอาเราเราเล่นเกินไปไง
สมาธิเหรอ อ๋อเหรอ เพราะว่าเราเล่นเกินไป
ใช่
อ๋อ
พี่วาฬกดมั่วซั่วเอาเถอะพี่วาน
เอามันอย่างเดียว
เออพี่วาฬเอามันอย่างเดียวก็เถอะ
ถ้าตั้งใจก็เป็นแบบคุณใช่ไหม จะเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนดู
เออ เลย
นี่ตั้งใจ
ตั้งใจแล้ว
อ๋อแต่มันเลยมันผิดพลาดกันได้ เฮ้ย เอาละครับทุกคน
นี่อ่ะ
ตัวคาดหวัง
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับตอนนี้พี่วาฬคิดว่าเราน่าจะยอมแพ้แล้วนะพี่จ๊าเนาะ
อ่า
ยอมไหม
ยอม
ยอมเดี๋ยวเรามาแก้ตัวใน อี พี ต่อไปแล้วกัน
ฮะ
ส่วนน้องๆใครเคยเล่นเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคนที่เคยเล่นได้นะสูตรอะเล่นยังไงแล้วกันเนาะ
มีสูตรด้วยเหรอ
มันน่าจะมีคนที่เล่นได้น่าจะมีบอกประสบการณ์ว่าเล่นยังไงสูตรยังไงแล้วกันเนาะ
อ๋อเหรอ
อ่าบอกหน่อยเนาะคอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะตอนนี้เริ่มหัวร้อนมากไปก่อนเนาะ
นะ มา
โมโหแล้วตอนนี้หัวร้อนเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันก่อนยังเป็นตู้ที่เราจะต้องอยากได้อยู่
นะ อยากได้
ครับเดี๋ยวต้องรอให้
อยากได้ตัวไหน
ป๋าหมึก
หาหมึก
อ่าอ่าเรียกเรียกป๋าหมึกมาช่วยหน่อยป๋าหมึกป๋าหมึกครับเรียก
สอน เอาปลาหมึกครับมาช่วยผมหน่อยครับผมจะเล่นตู้วัวไม่เป็นครับ
อ่า เออคนนี้เป็นปรมาจารย์เลยนะ
ได้
อ่าถ้าหยอดสิบเหรียญเนี่ยได้สิบห้าตัวเลยนะป๋าหมึกเนี่ย
อืมไม่ไม่ไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่แล้ว
อ่าโอเคไปก่อนนะ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
เด็กครับ